ก็ Morning ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาสอนการ โหลด อะไรวะ โหลด PB นะฮะ โหลด PB BATA นะครับ PB BATA ก็เดี๋ยวนะ PB BATA เดี๋ยว ตอนแรกนะครับ ให้เข้าไปที่เน็ต ให้เข้าไปที่ Google สิ จากนั้นนะครับ ให้เข้า Facebook นะครับ จากนั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใครโทรมาวะ ไม่มีอะไรหรอกครับ อย่าไปสนเลย นะฮะ ก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเข้าไปที่ e p p b นะครับ .th นะฮะ นี่นะครับ กดคลิกเข้าไปเลย แล้วจากนั้นมันก็จะมีคนโพสต์ไว้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ด้านล่าง description แล้วกันเนาะ วิธีสมัครก็ง่ายๆนะครับ ให้กดเข้าไปที่ตรงนี้นะฮะ กดเข้าไปที่ register นะฮะ แล้วจากนั้นครับ ให้คุณนะฮะ ใส่ ID ของคุณนะครับ เอ้ย นะครับ จากนั้นนะ อันนี้ก็เป็น อะไรวะ เดี๋ยวนะ อันนี้ก็เป็น password นะครับ อันนี้ก็เป็นอีเมลนะฮะ ไอ้ส่วนข้างล่างนี่ก็คือยืนยันอีเมล อันนี้อีเมล เอ้ย อันนี้เป็น password อันนี้ยืนยัน password นะครับ อันนี้เป็นอีเมลแล้วกันเนาะ อีเมลมั่วก็ได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นการยืนยันอีเมลนะครับ เอาอีเมลซ้ำนะฮะ จากนั้นครับ มันก็จะให้ ทำตามอันนี้นะฮะ 92325 2 รัดก็ได้นะ ไม่ต้องเอาอันนี้ก็ได้ครับ กด register ฮะ นะครับ ถ้า register เสร็จแล้วแสดงถ้าสมัครเสร็จแล้วก็แสดงว่ามันจะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะฮะ จากนั้นครับ ให้เรากดปิดออกเลย และไปกด Download ตรงนี้นะฮะ นะครับ เดี๋ยวนะ นะ เดี๋ยวรอให้มันโหลดเสร็จก่อน เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเน็ตอืดไม่รู้เป็นไรนะ เดี๋ยวนะ มาแล้วนะฮะ ถ้าเน็ตอืดก็ นะครับ ถ้าคน มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ ถ้าไฟเสียก็บอกด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาแก้ให้ใหม่นะฮะ ถ้าใครกด Download ไฟล์นะฮะ กดตรงนี้ฮะ อ้าว ทำไมไม่ได้ นะครับ นะครับ ทำไมไม่ได้ ก็ให้ติ๊กตรงนี้นะครับ I get with the mega นะฮะ
มันใส่บ็อกเซอร์พ่อเนี่ยนะ
นะครับ ก็ ทีนี้ก็กด Download ได้เลย ถ้าติ๊กตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะ นะฮะ พอคุณ Download ไปนะฮะ จนมันเต็ม จนเต็ม 100% นะครับ ก็ ให้ปิดเน็ตออกไปนะฮะ เดี๋ยวนะ เอ้ย ยังไงดีวะ นะครับ ถ้าใครโหลดเสร็จแล้วก็ปิดออกไป ออกจากหน้านี้นะฮะ แล้วก็ มาที่ My Com นะฮะ จากนั้นกด ตรง Download หรือว่าที่เราเซฟไว้นะฮะ ของผมเซฟไว้ตรงนี้นะ ง่ายๆฮะ ไม่ต้องไปติดตั้งอะไรครับ เดี๋ยวนะ ช้าจัง นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ให้คนนะฮะ กดลากมาเลย ลากแบบนี้ หรือว่า เอาแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็กด Ctrl นะฮะ Ctrl A นะครับ มันก็จะก๊อปไปเลย Ctrl นะครับ Ctrl ก็คือไอ้พวกตัวแบบเนี้ย เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ สำหรับใคร C T R L นะฮะ Control และบวกก็คือ ให้กด ให้กด พร้อมๆกันนะครับ A นะฮะ มันก็จะก๊อปไปเลย Ctrl A ใช่ไหมฮะ เรื่องง่ายๆครับ Ctrl A ฮะ แล้วก็ ให้เราไปสร้างโฟลเดอร์ไว้ หรือว่า ถ้าคุณจะไม่สร้างก็ เอาไอ้ โฟลเดอร์เนี้ย ลากลงไปในไลฟ์ดีนะฮะ หรือว่าใครมีไลฟ์ไหนก็ ลากลงไปเลยนะครับ แต่ผมเอาไว้ในไลฟ์ดีแล้วนะฮะ ใครทำอะไรมานะครับนะ หลายคนบอกว่าสร้างไม่เป็นไง มันก็ต้องรอหน่อยนะ เพราะว่า มันวางไง นะครับ ถ้า คุณเข้าไม่ได้นะครับ กดตรงนี้ เอากลับ ปิดออก นะฮะ กดตรงนี้ไม่ได้ฮะ กดตรงนี้มันก็เข้า แต่ว่ามันไม่ได้เข้ารหัสเรา นะครับ ถ้าใครอยากให้มันหน้าจอเล็กนะครับ ก็ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมตอนแรก ให้เรากดติ๊กออก ติ๊กออก ติ๊กตรง Windows Mode นะฮะ แล้วก็เลือกอันข้างล่างสุดนะฮะ มันก็จะได้กด Save นะ จากนั้นนะครับ ใครที่เป็น Windows 64 บิตนะครับ ให้กดตรงนี้ คลิกขวา ที่ PB Launcher หรือว่า ถ้าใครเป็น 32 บิต หรือว่า Windows XP ก็ให้ ดับเบิลคลิกลงไปเลย เพราะว่า มันจะนั่นไง จะไม่เสถียรกันเนี่ย ตอนนี้เป็นใครอยู่นะฮะ ก็ไม่ได้ลงคลิปนั้นละ ของผมเป็น Windows 64 บิตนะฮะ หลายคนถามว่า มันเอามาจากไหนนะฮะ ก็ดูตรงนี้ฮะ 2 จิกนะครับ ตอนนี้เล่น นะครับ กดคลิกขวา รันนะฮะ ถ้าเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ ง่ายๆฮะ ใส่ password ที่เรา สมัครไว้นะครับ และกดล็อกอินนะครับ ถ้าใคร มีปัญหาเรื่องแก้ปัญหาอะไรไม่ได้นะครับ ก็ เขียนไว้ในด้านล่าง description เลยนะ เย็ดคือนะครับ ถ้าใคร ช่างมันเถอะนะฮะ เดี๋ยวนี้ นะครับ ก็ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าเกมแล้วนะฮะ นะครับ ก็ รอหน่อยแล้วกันเนาะ ตอนถ่ายคลิปอะไรสุดละ จากนั้นเข้าเซิร์ฟครับ และให้กดเซิร์ฟ1เซิร์ฟ2ครับ ใส่ชื่อตัวเองเข้าไปเพื่อ